มาจ้ะ ข้าวแลงนำกัน ห่อมา หมูเปรี้ยวหวาน ซอสมะเขือจ้ะ กะเพรา สิเบิดแล้ว บ่ได้เบิ่งแล้วกัน อืม ผักกระเจียว เต้าหู้ทรงสั่ง บ่ได้เอาเด้อจ้ะ ไปห่อ อิ่มแล้วไปห่อมาจ้ะ สามอย่างก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเหรียญ ยี่สิบเจ็ดเหรียญก็เป็นบ้านเราก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าบาทบ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอดสองร้อยเจ็ดน่าจะประมาณสองร้อย สองร้อยสิบบาทหรือว่า หรือว่าสองร้อยนี่แหละ เพราะว่า เรทเงินอยู่นี่มันต่ำ สิบสิบก็แลกได้ประมาณ เจ็ดเจ็ดกว่า ไผเขามาเฮ็ดงานนี่ก็คือทั่วเนาะ เฮ็ดเงินได้ต่ำ บ่มีไผอยากเข้ามาเฮ็ด มันจะพากันไปหม้องไกลไกล ได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะจ้ะ อ้อ ขอโทษขออภัย ติดแขว แซมมา นึกว่าขึ้นไปเรื่องเงินมักขึ้นไปเรื่องเงินไปลักขี่เรื่องเงินเนาะ แต่ว่าไปขี่ก็คือว่า มีแผ่นรองอันให้นางเหี่ยวนางก็ ขี่ก็เหี่ยวแหละแผ่นรองอ่ะ เวลาพาไปข้างนอก พาไปยัง บ่เหี่ยว บ่เหี่ยวบ่ยอมเหี่ยวเลยพี่น้อง โอ้ แต่ว่าอื้อน่ะเพิ่นอื้ออยู่ แต่เหี่ยวน่ะเพิ่นบ่ยอมเหี่ยวเลยกลับมามาเหี่ยวใส่แผ่นรองเหี่ยวเพิ่น อืม ข้อยละนั่นอุกใจนำเพิ่นอยู่ บอกให้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นบ่ยอมเหี่ยว น่าจะติดล่ะ แต่ว่า พาออกไปดูๆเอา พยายามให้เพิ่นเหี่ยวเอา ออกไปคันออกไปโดนๆประมาณชั่วโมงกว่าเพิ่นก็บ่เหี่ยวเลยพี่น้อง กลับมาบ้านเนี่ยเฝ้าแล่นเข้ามาไม่เหี่ยวใส่แผ่นรองอันเหี่ยวเพิ่น มื้อหน้าคันออกเอาเอาออกไปนำคนก็สิ แนม แต่ว่านางอื้อนางอื้ออยู่ นางอื้อนางกล้าอื้อแต่ว่านางเหี่ยวนางบ่เหี่ยวบ่ยอมเหี่ยวเลย หลายเทื่อแล้วบ่ยอมเหี่ยวกลับมาบ้านมาเหี่ยวบ้านให้กลับ บอกให้เหี่ยวก็บ่เหี่ยว กับข้าวก็เหลือ พอดีพ่อบ้านกลับมา พ่อบ้านกินผู้เดียว กับลูกกินแหละคุณยาย เหลือไว้กับพ่อบ้าน อยู่นี่มันก็สะดวกสบายคล้ายๆกับบ้านเราอยู่หน่อยนึงแต่ว่ามันก็สู้บ้านเราบ่ได้ก็ เป็นบ่สบาย ปวดหัวกินยาพาราไข้แน่นะ เหงื่อแตกเลย เขาปวดหัวตุบๆอยู่ลงไป อัน ฮ้อนใน กินยาน้ำลูกชายเอา ยาหมอจีนเพิ่นให้ขับ ขับ ความร้อนของเขาออกมา มันขับออกอยู่มันก็ร้อนอยู่เลย มือแต่ว่าเหือเหือเหือก็ออกอยู่แต่ว่าบ่ออกหลาย แต่มันขึ้นมาถึงหัว เพราะว่าหมอจีนเวลามันสิขึ้นมาถึงหัวมันร้อนมันเขาสะสมไว้โดนมันสิขึ้นมาถึงหัว เมื่อวานพาลูกไปเบิ่ง เพิ่นเอาง่ายๆเลยพี่น้องนี่ สูตรเดียวกับอัน ในหนังจีนเลย เพิ่นเอามือจับ จับเบิ่งชีพจร อู้นะฮ้อนไหมทั้งสองข้างจังซี่เลยบ่ได้เอาเอา เสียบหูแบบ ฟังเลย สูตรเดียวกับในหนังเลยพี่น้องจับเบิ่งชีพจรก็รู้เลย เก่งเก่ง ยาเพิ่นก็จัดถูกดีพร้อม กินน้ำลูกกับมันมันก็ขับได้อยู่เด้เพราะว่า ก็เป็นฮ้อนในกัน กินแล้วรู้สึกว่าเพลียๆเมื่อยๆมันสิขับความร้อนของเราออกมานะ มันก็เป็นฮ้อนในอยู่คอพร้อม ทั้งของข้างทั้งสองข้างเลย แต่ว่าก็ส่วงแน่แล้ว เพราะมันกินเข้าไปแล้ว บ่มีหยังดอกจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วบ่รู้สิเอาหยังลง ไปข้างนอกอะ ฝนตกช่วงนี้น่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ตกทางนี้เป็นช่วงหน้าฝน อันช่วงอันอันบ้านเราก็ช่วงหน้าหนาวเนาะ ช่วงอันอันเมืองนอกเมืองนาของพระเจ้าก็ช่วงหิมะโอ้ย เย็นดี แต่ว่าค่อยขึ้นงอแล้วค่อยค่อยไป ค่อยหนาวข้อยเป็นคนขี้หนาว เคยไปเที่ยวเมืองจีนนะ เขาให้ไปเล่นอิหยังก็ อิหยังก็ เล่นอันอิหยัง ใส่เกิบแล้วก็ตูดตูดอะนะข้อยบ่เล่นนำเขา ข้อยบอกข้อยนั่งท่าอยู่นี่เอา <gasps> ข้อยย้านหนาว ไปอันอันญี่ปุ่นคือกัน ไปอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังจังหวัดอิหยังก็ อากาโตะอากาโตะ หรือว่าอิหยังจำบ่ได้หรอก ก็ไปเล่นหิมะกันน่ะก็บ่เล่นนำเขา มีแต่ลูกกับแฟนเพิ่นเล่น แล้วว่าลงไปสนามนำมันเจ้าอยู่ไปถ่ายรูปอยู่ แฟนชวนไปว่าไปเมืองจีนบ่นะไปฮาร์บิน ฮาร์บินกำลังโอ้ หนาว ไปแล้วย้านหนาว เมื่อเที่ยวบ้านเราดีกว่า ไปเชียงใหม่เชียงรายน่ะอากาศเย็นดี พอดีพอดีบ่บ่บ่หนาวหลายบ่ต้อง นุ่งเสื้อผ้าอื้อหยา ไปเมืองหนาวนี่โอ้ ขึ้นงอนนำเสื้อผ้าพร้อมเสื้อผ้าสามสี่ตัว ยัดเข้าไป โตเจ้าของ อื้อหยา ก็ยังคนอ้วนเฮ็ด ให้เจ้าของอื้อหยา วันบ่ชินไง อัน ซุมเขาเจ้าที่อยู่อันพุ่นเขาเจ้าชินแล้วไง เราไปโดนๆไปเที่ยวหนึ่งไปเที่ยวแค่ไปเที่ยวซื่อเนาะอยู่อะหยะอยู่ แต่หอบเสื้อหอบอิหยังถุงมือถุงเท้าโอ้ย บ่ใส่ก็บ่ได้ อืม มันหนาวหนาวคักก็หนาวแน่ ที่เพิ่นพากันซื้ออิหยังก่อนที่ว่า มันเอิ้นอิหยัง เวลาเราแก่เราลูบถูๆมันสิเฮ็ดให้เราอุ่นๆนะเป็นถุงเป็นรู ใส่ในถุงเสื้อ เวลาเราอันนั้นเราก็จกในถุงเสื้อมันก็อุ่น เวลาเขาไปนั่งในร้านอาหารแล้วก็ออกมาถูๆให้มันอุ่นเฮ็ดให้มือเราอุ่น ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นอิหยัง ไปสิบสามนาทีละ อืม